สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในคลิปนี้เล่าข่าวดาราวันนี้ เปิดอายุจริงของนายณภัทรเพิ่งฉลองวันเกิดสวีทกับใบเฟิร์นเปิดอายุจริงคู่นี้ห่างกันกี่ปี กลายเป็นประเด็นร้อนจับตามองความสัมพันธ์นายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมชนก หลังถูกลือเลิกกันแล้ว ในขณะที่สาวใบเฟิร์นปัดให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ตอนนี้ หากย้อนกลับไปที่ผ่านมาทั้งคู่มีกระแสหวานๆเปิดตัวคบกัน ก็มีแต่โมเมนต์สวีทจนแฟนคลับฟินกันหนักเลย และเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ วันที่ 5 พฤษภาคม วันเกิดของหนุ่มนายณภัทรอายุครบ 28 ปีแล้ว ได้ควงแขนกับสาวใบเฟิร์นดินเนอร์ฉลองวันเกิดด้วยกัน หวานสุดๆ ซึ่งทั้งคู่อายุห่างกันถึง 3 ปี ที่ตอนนี้สาวใบเฟิร์นเธออายุมากกว่า โดยเธออายุ 31 ปี แต่บอกเลยว่าที่ผ่านมาก็นับว่าเป็นคู่ที่อายุห่าง ไร้ปัญหาสุดๆ ต่างก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจ แต่สถานะตอนนี้ก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาประกาศอีกครั้ง ว่าแท้จริงแล้วเป็นไปตามที่ข่าวลือเลิกกันหรือไม่ ในช่วงท้ายของรายการ เราก็ได้นำเกร็ดสาระความรู้มาฝากกัน กับข้อดีข้อเสียของการมีแฟนอายุน้อยกว่าและมากกว่าค่ะ ดีของการมีแฟนอายุน้อยกว่า เหมือนได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวย มีโอกาสเป็นผู้นำและมีผู้ตามที่ดี ส่วนข้อเสียของการมีแฟนอายุน้อยกว่า มีเรื่องของความหึงหวง ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง ความสัมพันธ์ไม่ค่อยยืดยาว การที่คุณมีแฟนเด็กกว่า ระดับความสัมพันธ์ของคุณจะถอยห่างมาตามช่วงวัยของอายุด้วย ความยาวนานของความสัมพันธ์จึงเป็นไปได้ยาก นอกจากนี้การที่คุณคบแฟนที่มีอายุน้อยกว่านั้น เรื่องของอนาคตจึงเป็นเรื่องสุดท้ายที่คนอายุยังน้อยจะมองหากัน คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการรอเวลาจนแฟนของคุณจะโตเป็นผู้ใหญ่ และวางรากฐานของชีวิต ข้อดีของการมีแฟนอายุมากกว่า เขามีวุฒิภาวะและเป็นผู้นำ ได้รับการปกป้องดูแลและเอาใจใส่ ความมั่นคงทางการเงิน ข้อเสียของการมีแฟนอายุมากกว่า คือไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน คำวิจารณ์จากคนรอบข้าง ความเสี่ยงเรื่องโรค ปัญหาเรื่องลูกติด คนที่มีอายุมากกว่าอาจจะมีลูกติดที่มาจากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ อาจเป็นปัญหาได้ และสิ่งนี้อาจซับซ้อนกว่า เขามีอายุใกล้กันกับคุณ ซึ่งในตอนแรกอาจมีความรู้สึกขุ่นเคืองเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่การพูดคุยเปิดใจให้กว้าง จะทำให้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขดีขึ้น ทั้งนี้ข้อดีข้อเสียของการมีแฟนอายุน้อยกว่าและมากกว่า ยังมีอีกหลายข้อที่เราไม่ได้หยิบยกมานำเสนอ ซึ่งความจริงมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลและลักษณะนิสัยส่วนตัวด้วย ว่าพวกเขาเป็นคนอย่างไร